ถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้สำหรับนักแสดงสาวคนสวยพิ้งค์กมลวรรณ ศตรัตพะยูน เมื่อล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ลงสมัครมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวแทนของทีมภูเก็ตโดยพิ้งค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความฝากเนื้อฝากตัวว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวกับการประกวดครั้งนี้แบบสุดใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิ้งค์กมลวรรณ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิ้งค์ติ๊งต๊อง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิ้งค์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิ้งค์ เอ็ม จี ที สองศูนย์สองสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอฟ ซี พิ้งค์กมล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม จี ที เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสแกรนด์ภูเก็ตท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาส่งใจเชียร์มากมาย ถูกจับตามองอยู่ในตอนนี้สำหรับนักแสดงสาวคนสวยพิ้งค์กมลวรรณ ศตรัตพะยูน เมื่อล่าสุดเธอได้ออกมาประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ลงสมัครมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวแทนของทีมภูเก็ตโดยพิ้งค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความฝากเนื้อฝากตัวว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวกับการประกวดครั้งนี้แบบสุดใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิ้งค์กมลวรรณ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิ้งค์ติ๊งต๊อง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้าวพิ้งค์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิ้งค์ เอ็ม จี ที สองศูนย์สองสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอฟ ซี พิ้งค์กมล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม จี ที เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสแกรนด์ภูเก็ตท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาส่งใจเชียร์มากมาย